เป็นเฮลิคอปเตอร์บังคับอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับผมที่น่าเล่น รุ่นนี้นะครับผมเป็นแบตเตอรี่ชาร์จนะครับผมไปพร้อมกับตัวรีโมทถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับผมสามารถกดปุ่มขึ้นลงผ่านตัวรีโมทได้เลยนะครับผมสามารถบังคับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้ที่สำคัญนะครับตัวนี้สามารถสั่งเดินหน้าถอยหลังได้ด้วย เป็นอีกรุ่นนะครับผมที่น่าเล่นนะครับสำหรับงานตะกร้านี้ ยกตัวลอยได้แบบนี้เลย ตัวนี้ก็จะบังคับผ่านตัวรีโมทนะครับผมสามารถบังคับหมุนซ้ายหมุนขวาได้แบบนี้ เดินหน้าได้แบบนี้เลยนะครับผมเลี้ยวได้นะครับผมแบบนี้เลยนะครับผมบังคับเดินหน้าได้แบบนี้ หมุนรอบตัวเองได้นะครับผมสั่งงานผ่านตัวรีโมทแบบนี้เลย เดินหน้าถอยหลังนะครับผมถ้าเป็นรุ่นนี้สามารถทำได้เลยนะครับตัวนี้ก็ถอยหลัง แบบนี้นะครับผมสั่งงานผ่านตัวรีโมทได้เลย น่าเล่นนะครับผมยกระดับความสูงได้แบบนี้ สูงได้ต่ำได้ นี่นะครับผมใครที่อยากได้ไปเล่นนะครับผมงานตะกร้านี้นะครับผมสวยๆเลยเป็นเฮลิคอปเตอร์บังคับนะครับผมราคาไม่แรงด้วยนะครับผมบังคับได้นะครับสมจริงเลย แบบนี้ น่าเล่นนะครับผมนิ่งๆแบบนี้เลย ถ้าบินในห้องนะครับผมสามารถเล่นได้เลยไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะสำหรับงานตะกร้านี้ สามารถกดลงจอดได้นะครับผมเวลาที่สกีแตะพื้นนะครับผมตัวใบพัดเขาก็จะหยุดเองแบบนี้เลย ซื้อไปนะครับผมมีรีโมทไปให้แบบนี้ ตัวรีโมทก็จะใส่ถ่านนะครับผมส่วนตัวเครื่องบินจะเป็นแบตเตอรี่ชาร์จสายชาร์จใบพัดสำรองมีไปให้เลย ใครสนใจนะครับผมตะกร้านี้ราคาไม่แรง เข้าไปเช็คดูได้เลยนะครับผมถ้าชอบก็กดสั่งซื้อได้เลยครับ